ถ้าจะได้รับเงิน 1,000 บาท จะได้รับทองคำหนักเส้นละ1 สลึง
นี่ครับที่ถืออยู่นี่
อ๋อหนึ่งสลึง
นี่ค่ะ1 สลึงนะคะ
นี่ครับ
เฮ้ยแล้วเธอจำนะของเธอหนึ่งสลึงนะ
สวย ของเธอ
ชั้นบาทเนี่ยเธอยังจะมาสับเปลี่ยนกันไม่ได้นะเว้ย
ฉันบาท ไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราอุปถัมภ์เราอยู่คุณเทิงก็จะแนะนำว่าปัญหาต่างๆอยู่ในผลิตภัณฑ์อะไรบ้างค่ะ
ครับ
เชิญทางนี้เลยครับปัญหาทั้งหมดอยู่ในผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ข้อแรกอยู่ในน้ำปลาทิพรส อีกระดับหนึ่งของน้ำปลาไทยถัดไปน้ำมันพืชโอลีนเลือกอร่อยเลือกโอลีน โรงแรมรอยัลหรือว่ารัตนโกสินทร์เดิมถนนราชดำเนินแหล่งงานเลี้ยงกลางกรุงน้ำส้มสายชูกลั่น 100% ของแม่ครัวตราฉลากทอง ลงมาข้างล่างเนยสดรสเป็นหนึ่งต้องเนย ออคิดหรือว่าเนยตรากล้วยไม้ ถัดมาซอสหอยนางรมตราแม่ครัวขวัญใจของแม่ครัวทุกครอบครัว วุ้นเส้นตราต้นสน เส้นเหนียวแต่นุ่ม ข้าวหอมมะลิตราถนัดสีข้าวดีกินอร่อย ทั้งนี้ครับยาจุกยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ผงพิเศษตราร่มชูชีพของสมจิตโอสถ มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป กะปิดีต้องตราเรือใบ กลิ่นรสคุณภาพอร่อยระดับเชิญชวนชิม กะทิสดจากธรรมชาติจากทับสแกเพียวเพียว VIP ศูนย์พักผ่อนเพื่อสุขภาพถนนแจ้งวัฒนะ ซอยต้นสนครับ ซอสมะเขือเทศตราบลูกถูกปากถูกราคา ผักกาดดองและปลากระป๋องตราสามแม่ครัว ทุกครอบครัว ควรมีไว้ และสุดท้าย 13 เหรียญ ราคาระดับชาวบ้านครับ
เราจะเริ่มทายปัญหากันเลยนะคะแม่บ้านทั้งสองท่านมีโอกาสได้ทายปัญหาคนละ 3 ข้อนะคะ
แม่ครัวคนไทย ประกาศเป็นที่บอกรับรองแล้ว
แม่บ้าน A เลือกก่อนและแม่บ้าน B ก็คิดไว้ในใจอยากจะได้อะไรเชิญค่ะ
ข้าวหอมถนัดศรีค่ะ
เอาข้าวหอม
นะคะ
โอ้โหคุณถนัดศรีเป็นคนแรกที่ถูกเลือก
ถนัดสี
เกือบทุกครั้งเลยนะคะเกือบทุกครั้งเลย
เกือบทุกครั้งเนี่ย เอ๊ะรู้จักคุณชายดี
เป็นไงฮะคุณชายนี่มีเสน่ห์ตรงไหนครับ
พี่เสน่ห์โรงเรียนผมครับ Grey hair
เพื่อนผม
ไม่ใช่อะไร handsome นะ
handsome tall handsome dark eye red skin
โอ้โห
อะไร skin นะ red skin
นะ
ผิวแดงไงฮะ
ผิวแดง
ผิวแดง
เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
อ๋อนี่ขาวขาวไม่
ค่ะ
ขาว
ทองครับ
พื้นเรือนที่เป็นไม้นานไปชักหมองมองดูไม่งดงามมีวิธีทำความสะอาดให้กลับดูใหม่อีกครั้งแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากคือคุณแม่บ้านใช้ขี้ผึ้งเทียนไขนี่แหละค่ะผสมกับน้ำมันดิบเล็กน้อยเคี่ยวไฟให้เข้ากันดีแล้วควรจะเติมอะไรลงไปสักเล็กน้อยดีนะคะระหว่างเกลือโซดาไฟแล้วก็แอมโมเนีย เกลือโซดาไฟแล้วก็แอมโมเนียค่ะ
โธ่
แล้วจึงนำไปขัดพื้นให้เงางามต่อไปนะคะผสมอะไรดีเกลือโซดาไฟหรือแอมโมเนียค่ะ
โซดาไฟค่ะ
โซดาไฟโอ้โหพื้นต้องทะลุเลย
วาย ทะลุแน่เลย
โซดาไฟเคยรู้จักไหมคะมันรุนแรงมากนะคะ
อย่าให้โดนมือนะครับ
ดูเดือดเหลือเกิน
ไม่ได้เลยก็จะใช้เวลาที่ส้วมตันอะไรแบบนี้นะจะใช้แบบนั้น
แหมดูเดือดเหลือเกิน
มันเข้าไปละลาย
นะคะ จริงๆคำตอบคือผสมกับแอมโมเนียเล็กน้อยค่ะนะคะ แล้วน่าทาน
รีบตอบนั้นกับใครมันก็ไม่รู้แหม
<laughs> รีบ
ไม่เคยเห็นที่เฉลิมกรุงก็เดินดูแล้ว
เอาครับอันที่สองเร็วด่วน
ค่ะ
เอาแม่บ้านบีครับ
โอลีนค่ะ
โอรีน
โอลีนคืออะไรนะทวง
สีเหลือง
น้ำมันพืชน้ำมันแห่งสุขภาพและความอร่อยอร่อย
เอาน้ำมันพืช เอา
ค่ะ
คืนเลยเอาไปเก้อเลยแหมเจ็บใจนะ
ค่ะ แกงอะไรเอ่ยเครื่องปรุงนะคะฟังนะคะเครื่องปรุงมีหมูสามชั้นหน่อไม้แห้งรากผักชีกระเทียมพริกไทยลูกโป๊ยกักคั่วน้ำปลาน้ำตาลวิธีทำก็ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยลูกโป๊ยกักให้ละเอียดและเอาไปผัดใส่น้ำตาลลงผัดจนเหลืองจึงใส่น้ำปลาและน้ำลงไปใส่หมูใส่หน่อไม้แห้งเคี่ยวจนหมูเปื่อยเขาเรียกอะไรโอ้ยนึกถึงแล้วอยากทานไม่ได้ทานตั้งนานแล้วนะคะ
ครับ
แกงหมูสามชั้นต้มเค็มหรือแกงหมูชมวงหรือแกงหมูหอง แกงหมูสามชั้นต้มเค็มแกงหมูชมวงหรือแกงหมูหอง
แกงหมูชมวงค่ะ
โอ้ย
แกงหมูชมวงนะคะเขาต้องใส่ใบชมวงเขาไม่ใส่หน่อไม้ดิบไอ้หน่อไม้แห้งนะคะ
เป็นอะไร ไม่ได้พูดถึงเลย ไม่หอม
แกงหมูหองค่ะแกงหมูหองค่ะไม่ถูกนะคะอ้าวค่ะอ่ะ
เกบูหอมไม่ฟังนี่ครับ เห็นไหมอ่ะบ้านที่หนึ่งครับ
รีบอีกเอาแม่มาเม
บ้านเอค่ะ
กะปิตราเรือใบ
กะปิตะละใบกะปิชั้นหนึ่งอร่อยอร่อยทุก
ทุกอะไร
คำ
ดีดีไม่พูด
ไม่รู้ถ้าจะทำแล้วกะปิตราเรือใบที่หนึ่ง
เอา
มีวิธีถนอมไม่ให้พื้นรองเท้าที่เป็นหนัง นะคะเป็นหนังไม่ใช่ยางนะคะจะอ่อนตัวได้ง่ายแบบประหยัดและง่ายๆคือถนอมพื้นให้เนี่ยให้ดูนุ่มนวลนะนุ่มเสมอไม่แข็งนะคะ
ครับครับ ครับ
คือคุณแม่บ้านจะต้องทาพื้นรองเท้าด้านนอกด้วยอะไรดีนะคะ ทาด้วยอะไรดี 1. น้ำมันสน 2. น้ำมันยาง 3. ยาขัดรองเท้า น้ำมันสนน้ำมันยางหรือยาขัดรองเท้าที่ให้พื้นรองเท้าที่เป็นหนังเนี่ยนะคะอ่อนตัวแล้วก็ แบบประหยัดด้วยง่ายๆไม่ต้องหาอะไรมากพื้นข้างล่างค่ะ
พื้นข้างล่างเลยใช่ไหมฮะ ทาด้านนอกจะไม่ใช่ด้านใน
ใช่ใช่ใช่
อะไรครับ
น้ำมันสนนะมั้งคะ
น้ำมันสด
น้ำมันสดนะคะ จริงๆแล้วคำตอบนะคะทาด้วยยาขัดรองเท้าบางๆจนทั่วแล้วทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงพื้นรองเท้าจะแข็งและป้องกันความชื้นได้อีกด้วย นะคะ อ๋อเขาบอกว่าป้องกันไม่ให้อ่อนตัว ไม่ให้อ่อนตัวได้ง่ายนะคะ
โน
ที่เราเข้าใจเมื่อกี้นึกว่ามันแข็งไปนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือมันแข็งต้องการให้มันแข็งนั่นเองก็ทาด้วยยาขัดรองเท้าบางๆทิ้งไว้
เฮกา
2-3 ชั่วโมงพื้นรองเท้าจะแข็งและป้องกันความชื้นได้อีกด้วยไม่ถูกนะคะ
อ้าวผิดแล้ว
ค่ะผิดค่ะ
เป็นไม้สองไม้แล้วเนี่ยยังไงกันเนี่ย
นี่ทั้งนี้เลือกได้นะครับไม่ใช่มาเลือกตกทางนู้นทางเดียว
เอาเมื่อกี้เขาเลือกตรงนี้แล้วไงอัน
อ๋อทางนี้เลือกอ๋อเลือกใคร
เออเอ๊ะเธออิจฉาฉันเหรอ
อ๋อไอ้ยากะปิตาระบายเลือกแล้ว
13 เหรียญค่ะ
เอา 13
หนึ่งอ่ะ
13 เหรียญ
เหรียญเอาเธอและเธอและเอา
ก็ให้เดินไกลๆอ่ะก็ให้เดินไกลๆ
นี่ครับ
เออ
นะ
13เหรียญนี่เขามีสาขาทั่วไปอร่อยอร่อยมีสเต็กมีอะไร
คราวหลังน้าเทาแยะเปลี่ยนบ้างนะให้คุณท้วมไปยืนตรงนู้นน้าเทามาตรงนี้
ครับครับ
คุณท้วมจะได้เดินเยอะๆ
เขาบอกผมไปยืนนั้นเขาบอกเดี๋ยวทางบ้านเห็นหน้าผมมากครับ
บริหาร อ๋อเหรอคะ
ครับ
ผ้าสีเป็นรอยด่างนะคะผ้าสีเป็นรอยด่างอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะเดี๋ยวจะเสียผ้าผืนนั้นไปควรจะเอาอะไรถูตรงที่เกิดรอยด่างนั้นแล้วค่อยซักน้ำที่สะอาดอีกครั้งนะคะ ฟังให้ดีนะคะใช้สบู่ถูตรงที่เกิดรอยด่าง2ใช้กำมะถันถูหรือให้โซดาใช้โซดา คาร์บอเนต เอาตัดที่ว่าสบู่ไม่เอาก็แล้วกันเอากำมะถันกับโซดาคาร์บอเนตเอาอะไรคะ
โซดาคาร์บอเนตค่ะ
ใช้โซดาคาร์บอเนตละลายน้ำพอสมควรถูแล้วซักด้วยน้ำสะอาดไม่ควรใช้สบู่ฟอกถูกต้องค่ะ
เก้า
นี่อยู่นี่นะใส่กระเป๋านี่ ทายไม่ถูกเอากลับบ้านเลยนะเนี่ย
ค่ะอ้าว
หนึ่งแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ้าวอีกคนละข้อค่ะแม่บ้าน
แม่บ้านบีครับ
ไม่มาบี
เอค่ะ
เอาแม่บ้านเอ
ครับ
แม่บ้านเอค่ะ
ทิพรสค่ะ
ทิพรส
ทิพรสน้ำปลาแท้ มีประจำอยู่ทุกแห่งหน
ครับ
ไม่ให้เธอ
เอทองยังไม่มี
ทองไม่ออกครับ
ไปไหนเนี่ยทอง ทองเอ้ย ไม่ขานเลยครับ
แมงสาบเป็นสัตว์ที่สกปรกน่ารังเกียจและเป็นพาหะนำเชื้อโรคอีกด้วยมีวิธีกำจัดแบบชาวบ้านที่ไม่เป็นพิษต่อสุขภาพของคุณแม่บ้านคือ จะเลือกทำแบบไหนนะคะหั่นแตงกวาบางๆวางเอาไว้นะกันแมงสาบหั่นแตงกวาบางๆวางเอาไว้หรือผ่าซีกมะกรูดออกเป็นสองซีกแล้ววางเอาไว้หรือฝานเป็นแว่นแว่ไม่ใช่ค่ะผ่ามะกรูดออกเป็นสองซีกหรือฝานเป็นแว่นๆวางเอาไว้หรือเอากล้วยหอมสุกก็ฝานเหมือนกันวางเอาไว้ นะคะแตงกวาหรือมะกรูดหรือกล้วยหอมที่จะกันแมลงสาบ
มะกรูดค่ะ
มะกรูดเหรอคะ เอาอย่างนี้ดีกว่ายังไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ยัง
ยังไม่ได้อ่ะเอาระหว่างแตงกวากับกล้วยหอมเอางี้ก็แล้วกัน
ยังครับ สองอย่างแตงกวากล้วยหอมเอาไหน
ค่ะอะไรคะ
กล้วยหอมค่ะ
โถ
โอ้
เป็นไงครับ
โหหอมหนูก็ชอบทานเลยครับ
จริงๆคือหั่นแตงกวาเป็นแว่นบางๆแล้ววางเอาไว้เช่นในตู้เสื้อผ้าก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะแต่ไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามมารายการเรา
ต้องได้
ก็มีหามีเงินให้มีค่ารถให้นะคะ
มีค่ารถให้ 500 บาท
อาคารแม่บ้านบีค่ะ
ขอเป็น กะปิตราเรือใบ
ก็เปียแล้วครับ
เอาไปแล้วค่ะ
เอา
แหมถ้าจะอร่อยสิชั้นสอง
เอาทางนี้แล้วกันค่ะออคิด
ออคิดแหมนี่
ข้างล่างเหลืองเหลือง
เหลืองนะ
เนย
อะไร
เนยออคิด
อะไร
สำหรับผู้ที่บริโภคฮะ
อะไร อะไร
เนยออคิด
สองจดหมายสองคำถาม ถามอะไรบอก
อยากดูมวยคนแก่จังเลย
ขี้บุหรี่ที่คุณพ่อบ้านสูบแล้วเขี่ยจริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะให้สูบบุหรี่กันนะแต่ใครที่ติดยังเลิกไม่ได้ก็ฟังดูนะคะขี้บุหรี่ที่คุณพ่อบ้านสูบแล้วเขี่ยเอาไว้ในที่เขี่ยบุหรี่จนเต็ม อย่าทิ้งมีประโยชน์มีประโยชน์สามารถจะนำเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ค่ะเอามาทำอะไรดี 1. เอามาขัดภาชนะที่ทำด้วยเงิน หรือ 2. เอามาโรยกันมดขึ้นตู้กับข้าว หรือเอาใส่แจกันเพื่อชะลออายุดอกไม้ที่ปักให้เหี่ยวช้าลงนะเอาเรื่องดอกไม้เอาตัดทิ้งไปนะตัดทิ้งไปเอาเหลือขัดภาชนะที่ทำด้วยเงินหรือเอามาโรยกันมดขึ้นตู้กับข้าวดีกว่าค่ะ
ตัดทิ้ง
ขัดภาชนะค่ะ
เอามาขัดภาชนะที่เป็นเงินได้ดีมากทีเดียวถูกต้องค่ะ
เป็นสองกระปุกแล้ว
นะคะ วันนี้น่าเสียใจ <laughs> น่าเสียใจที่ว่าทองไม่ออกเลยเดี๋ยวเราจะดูระหว่างโฆษณานะคะพบกับโฆษณาก่อนค่ะ
ครับ ไอ้ทอง
ว่าทองอยู่เท่าไหร่
แม่บ้านชิงทอง
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชโอลีนได้อร่อยได้สุขภาพซอกแซกกินวันนี้ขอแนะนำอาหารจานแปลกแต่อร่อย หอยปีกนกผัดน้ำมัน จากภัตตาคารเชียงกรีล่า ถนนธนิยะครับ พบกับเชฟใหญ่ของเรา นี่ครับคุณสุวรรณครับ หอยปีกนกนี่มาจากไหนครับ
ก็มาจากแคนาดาครับผม
โอ้โหแล้วเหมือนปีกนกจริงๆเข้าใจตั้งนอกจากหอยปีกนกแล้ว เอาออกมาจากไอตัวเปลือกนะฮะแล้วมีอะไรอีกครับผักอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีผัดใส่ผักพวกไอ้ celery ครับผม
ครับ
celery แล้วก็เป็นไอ้ขิงแครอท
ครับ
แล้วก็กุ้ยช่ายขาวครับผม
หัวใจขาวเครื่องปรุงนะฮะปรุงรส
เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลเกลือแล้วก็ใส่เหล้าจีนไปนิดนึงแล้วก็แป้งมันครับผม
และขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันพืชโอลีนเลือกอร่อยเลือกโอลีนครับทีนี้วิธีทำอ้าวเห็นตั้งกระทะแล้วเอาโอลีนใส่มากไหมครับ
ก็ไม่ต้องมากครับผมใส่พอประมาณ
ไม่ต้องมาก แล้วไงฮะต่อไป
แล้วก็
ร้อนละร้อนละ
เอาหอยปีกนกลงครับผมลงผัดเข้าในกระทะนิดนึงแล้วก็
กระทะ ไปผัด
แล้วก็ช้อนรองแล้วก็เทน้ำมันออกก่อน
อ๋อช้อนหอยขึ้นเทน้ำมันออกเหลือแต่กระทะเปล่า
ครับผม ครับผมครับแล้วก็เอาเครื่องปรุงนี้ลงพวกแครอทแล้วก็ ไอ้ขิงไม่ใช่ขาวนี่ลงแล้วก็ พวก celery ลงไปครับผม celery
ลงไป คั่วกับน้ำมัน
ครับผมครับ
นะ แล้วไงฮะ
คั่วกับน้ำมันแล้วก็หอยปีกนกลง แล้วก็เราก็ตักรสชาติใส่ชูรสน้ำตาลเกลือเนี่ยนะครับ
อ๋อใส่น้ำตาลเกลือ
น้ำตาลเกลือครับผมก็เหล้าจีน
แล้วก็เหล้าจีนใส่แป้งมันนิดนึง
ใส่แป้งมันนิดนึงแล้วครับ
ให้มัน นะฮะ
ครับผมให้มันดู